วันนี้น้องมดพาพี่ๆมาให้อาหารน้องไก่กันอีกแล้วนะคะ ประตูเปิดออกมาก็คือวิ่งกันออกมาใหญ่เลยวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีแหนแดงค่ะเลี้ยงไว้2บ่อนะคะงามๆเลยค่ะน้องมดก็ตักให้น้องไก่ได้กินเกือบทุกวันจะบอกว่าน้องๆไก่นะคะ
เลี้ยง จะเลย
ชอบกินแหนแดงมากกว่าอาหารผสมกับอาหารทีไรนะคะ
เวลาอีก
น้องไก่จะจิกกินแหนแดงก่อนตลอดเลยน้องๆไก่ในโรงเรือนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็มีประมาณ 45 ตัว 1 ตัวต่อ
หนึ่ง
1 วันนะคะ น้องไก่ก็จะกินอาหารประมาณ 1.1 ขีดพี่ๆนะคะ
ค่ะ
บอกว่าโรงเรือนน้องไก่สะอาดมากๆเลยน้องมดอยากจะบอกว่าแทบจะไม่มีกลิ่นน้องมูลเลยนะคะช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะ
เลย ค่ะ
ฝนตกลงมาปล่อยๆค่ะ แต่น้องไก่ของน้องมดนะคะ
ค่ะ
ไม่มีป่วยเลยค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกตัวเลยที่อยู่อาศัยของน้องไก่นะคะ
เพราะว่า
สะอาดค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีพวกแมลงมาลบแล้วก็อารมณ์ดีกันมากๆเลยค่ะ
กวน
หิวกันใหญ่แล้วนะคะ เปิดประตูออกมาก็คือวิ่งกันออกมากินเลย 45 ตัวนี้นะคะ
เลย
วันหนึ่งก็ออกไข่ประมาณ 42 43 ได้แผงกว่าเลยนะคะ
ฟอง
วันนี้น้องมดก็ไม่ได้ให้อาหารน้องไก่อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
น้องมดไปลุยงานหนักมาค่ะ ดูได้จากเสื้อผ้านะคะ มอมแมมไปหมดนี่ตื่นเช้ามานะคะ
เลย
หลังอาบน้ำเสร็จนะคะ น้องมดก็จะทาครีมรักแร้คามูตัวนี้เลยค่ะ ที่น้องมดใช้อยู่เป็นประจำนะเกลี่ยง่ายบางเบาซึมเข้าผิวไวค่ะ
นะคะ
ลดกลิ่นกายระหว่างวันค่ะ ลดตุ่มหนังไก่นะคะ ให้รักแร้ขาวกระจ่างน้องมดชอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเอฟมาเพิ่มสภาพน้องมดในแต่ละวันนะคะ
อีกแล้ว
มอมแมมไปหมดเลยน้องมดดูเหมือนผู้หญิงตัวเล็กๆเบาบางนะคะ
น้องค่ะ
จริงๆน้องมดก็คือลุยสุดๆเลยค่ะพี่ๆหนักเบาเอาสู้ทุกอย่างเลยก็คือมาจากหยาดเหงื่อหมดเลยนะคะ
หนัก ทุกอย่าง
ลงมือทำในทุกๆวันเลยทำหลายอย่างเลยนะคะ
ทำค่ะ
ในแต่ละวันที่ให้ดูนี่แค่บางส่วนนะคะ
คลิป
และนี่ไข่ไก่ที่เก็บมาได้นะคะ สะอาดสดมากๆเลยค่ะพี่ๆน้องมดเพิ่งมาเห็นสภาพตัวเองตอนพากย์เสียงนี่แหละค่ะมอมแมมสุดๆเลยยังคะงานวันนี้ของน้องมดก็ยังไม่จบนะเดี๋ยวก็จะมีขึ้นไลฟ์ค่ะ
น้อง ค่ะ
ตัดต่อคลิปพากย์เสียงค่ะทำหลายอย่างมากๆเลยนะไข่ที่เก็บมาได้นี้นะคะน้องมดก็มาตั้งไข่ที่ร้านจริงๆจากฟาร์มสู่ผู้บริโภคคนสุดท้าย
และค่ะ สดจริง